ครับ มาอัปเดตนะครับครับมาอัปเดตนะครับ น้ำกับน้ำรอบเที่ยวที่สองนะครับไม่ปิดตานะครับแต่ว่าน้ำเต็มทุกรูนะครับ ว่าจะเอาเอาทิ้งไว้อีกรอบ กิ่งมันหมดพอดีเลยนะครับมันถอยมาจนว่าติดเครือตะวันแล้วเลยเลยเอาหมดเอาหมดครั้งนี้นะครับอย่าว่ากันนะครับ น้ำก็ น้ำก็ประมาณสามขวดน่าจะ
เรือ
ได้นะครับประมาณประมาณประมาณสี่กิโลหรือประมาณสามขวด นี่ครับ มากับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ บ๊อบคนรอครับ รอรอทั้งนั้นเลยน้องๆมานะครับ
กินดู
ยกเว้นผมนะครับโจรชัดๆตลกกันมั่งนะครับนั่น
น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่มาด้วยนะครับนักบอลนะครับนักบอลนักบอลน้องน้องใหม่มาด้วยนะครับ
รับน้องใหม่ รับน้องใหม่
น้องน้อง น้องกีครับน้องกี
หรือว่าน้องจ่อง
เรียกเล่นๆว่า ภาษาใต้นะครับกีจ้องกีจ้อง ครับขอบคุณครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโหลนคนตะโบดนะครับตัวอ่อนนะครับ พอดีเลยพรุ่งนี้เขา มนพระ เอาไปถวายพระสักหน่อยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกับโหลนคนตะโบด ในรังต่อไปนะครับค่ำแล้วนะครับค่ำแล้ว ครับสวัสดีครับ ครับมาอัปเดตนะครับ ถึงมันที่บ้านแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับนี่รัง รังแรก ที่อยู่ กลางกอไม้ไผ่นะครับประมาณสองขวดได้นะครับ แล้วก็ ตัวอ่อนครับ ผมเอาลงมาหมดเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ในสวนเขา รบกวนเขาเลยเอาลงมาหมดนะครับ แล้วรังที่รังที่สองนะครับก็เล็กเหมือนกันนะครับรังนี้ประมาณ โลกว่าๆหรือว่าขวดกว่าๆสองรังประมาณสามขวดได้รังก็เล็กนะครับ รังเล็กนะครับ นี่ครับรังครับ นี่ครับ นี่ครับ นิดเดียวนะครับรังนี้เล็กกว่ารังแรกอีกนะครับใกล้ๆบ้านนะครับอยู่ในสวนก็ก็ให้เอาออกครับ อ่าครับ โอเคนี้นะครับ